ยี่สิบ ธรรมดาก็ต่อเข้ากับขั้วไฟ ต่อเข้ากับขั้วไฟ ของ สวิตช์นี้ได้เลย เวลาเปิดเครื่องปุ๊บไฟก็เข้าวัดโวลต์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าวัดลำโพง เอาไปวัดลำโพงต้องมีไฟเลี้ยง เก้า โวลต์ แล้วค่อยเอาสายลำโพง นะมาเข้าอีกนะครับ อันนี้ค่อยว่ากันรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีอะไรไฟ backlight นะครับ ไฟ backlight นะ ไฟ backlight ไฟ backlight เนี่ยส่วนใหญ่ที่ของผมนะ มันจะเป็น อาร์ จี บี มันจะเป็น อาร์ จี บี จะเป็น อาร์ จี บี ยาวๆอย่างนี้ อาร์ จี บี อย่างเงี้ย มันสามารถเลือกสีได้ มันต้องใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยไฟ สิบสอง โวลต์ ก็เอามาจากไหน ก็เอามาจากที่ไฟเลี้ยงพัด อ่า ไฟเลี้ยงของชุด เอ่อ ไฟวิ่งหน้าแท่นก็ได้ เนี่ยมัน สิบสอง โวลต์ถูกไหม เนี่ย สิบสอง โวลต์ อาจจะทำ rectify แยกออกมา ไดโอดสักตัว C สักตัวหนึ่ง แยกให้ตัวนี้โดยตรงก็ได้ นะครับ ก็ เข้ากับจุดนี้นะครับ อันนี้รายละเอียดเราค่อยว่ากัน ไม่ได้อยู่ในการวางแผน แต่แค่ว่า อันนี้คือ guideline สายนะครับ เสร็จแล้วเหลืออะไรอีกนะครับ เหลืออะไรอีก ไม่เหลืออะไรแล้วนะ ที่เหลือ อ่า พัดลมนะครับ พัดลมนะ พัดลม พัดลม พัดลมเนี่ย ถ้าเราใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย มันจะไม่ค่อย เดือดร้อน นะ ถ้าเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย พัดลมเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ มันจะไม่ค่อยเดือดร้อนสำหรับตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ ใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย เราก็เอาไฟลายเส้นหนึ่ง นิวตันเส้นหนึ่งเนี่ย เดินเข้ามา ได้เลย แต่ถ้าเราใช้ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าเราใช้ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ มันจะ ต้อง มันต้องใช้ไฟย่อยจาก หม้อแปลงอีกใช่ไหม สมมุติว่าเราใช้เป็นพัดลม สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วกันนะครับ สี่จุดห้า นิ้ว สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปุ๊บ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปุ๊บ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปุ๊บ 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 อ่า เราก็ เอามาสายมาขนานกันนะ สายไฟเอา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้ ตัวนี้มาขนานกัน อ่า หรือว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ขนานกัน อ่า แล้วก็ มาดึงเข้า ที่ ที่ขั้วสวิตช์ก็ได้ อ่า เพราะมันต้องรอเปิดปิดอยู่แล้ว เราก็เดินสายเมน มาอีกเส้นหนึ่งสำหรับพัดลมโดยตรงนะครับ นะ พัดลมโดยตรงนะครับ นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่การประยุกต์ พัดลม อันนี้ผมจะ มัน มันไม่ใช่อะไรยุ่งยากแล้ว พัดลมที่เหลือคือเนี่ยสายจุด จุดนี้เท่านั้นเองนะ แค่นี้ก็ เนี่ย Poweramp มีแค่นี้ นะครับ ที่เหลือคือนี่แหละ การออกแบบการวายการวายสายนี่แหละแค่นี้เองนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่า ทำแล้วจะ เข้าใจขึ้นหรือหรือจะงงขึ้นก็ไม่รู้นะครับ <laughs> จะงงมากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ลองทำดูเผื่อมีคน get นะครับแต่ถ้าไม่ get ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผมมาแบ่งปันแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะ หม้อแปลงนะครับสายจากหม้อแปลงมาเข้าชุดจ่ายไฟมาเข้าชุดไดโอดนะครับจากไดโอดก็แยกไปที่ capa จะเป็น capa แถวเดียวหรือจะเป็น capa แยกเดียวอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่นะฮะ นะโอเคก็จากหม้อแปลงมาเข้าชุดไดโอดจากไดโอดแยกเข้าชุด capa ก็เดินสายสายจากชุด capa ก็แยกเข้าโมดูล นี่ ข้างละสองเส้นนะโมดูลฝั่งนี้สองเส้นโมดูลฝั่งนี้สองเส้นฝั่งนี้สองเส้นฝั่งนี้สองเส้นเพื่อเวลานั้นไฟจะได้เดินสะดวกนะครับเสร็จแล้วอะไรอีกก็มาถึงชุดป้องกันลำโพงถ้าชุดป้องกันลำโพงมีสองชุดตัดสี่ขั้วเลยก็แค่ ก็แค่แยกสายเข้าแต่ละชุดแค่นั้นเองแต่ถ้า มีชุดป้องกันลำโพงแค่ชุดเดียวนะครับก็ต่อตามที่บอกนี้นะครับเสร็จแล้วสายก็เหมือนเดิมมันก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่ ไปหน้าเครื่องก็มีแค่ไฟวิ่งสองเส้น สิบสองโวลต์ไฟเลี้ยงนะแล้วก็ เอ เค มาที่จุด ตรงนี้นะครับ นะ balance นะครับถ้า balance แบบมีไฟเลี้ยงก็ก็ดึงไฟเลี้ยงที่เลี้ยงบอร์ดเนี่ยไปต่อที่ balance หลังเครื่องนะครับแล้วก็ดึงสัญญาณ จาก volume หน้าเครื่องมาเข้าแล้วก็จาก volume หน้าเครื่อง เอ่อก็ไปเข้าที่โมดูลนะครับ นะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับพอเริ่มมืดแล้วมันก็จะไม่ค่อยชัดแล้วกล้อง จับไม่ค่อยชัดแล้วก็โอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ guideline ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไปลองไปลองลองไป ลองไปหัดวาดดูนะครับถึงวันนี้เราจะยังไม่มีเครื่องก็ได้อะถึงจะยังไม่มีเครื่องที่จะประกอบแต่ถ้าเราวันนี้เราออกแบบไว้ก่อนนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อสายนี้ไปยังไงสายนั้นไปยังไงเวลาเราทำงานจริงปุ๊บเนี่ย ค่อย มันจะเข้าใจมากขึ้นเวลานั้นเราก็จะสามารถทำทำได้เลยนะเราก็จะรู้ว่าอ๋อ เออ เครื่องเนี่ยมันมีสายกี่เส้นนะเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะ พอเรา ซื้ออุปกรณ์มาทำซื้ออุปกรณ์มาลงปุ๊บเราก็สามารถ ไอ้นี่ได้เลยแต่จริงๆแล้วมันไม่เป๊ะหรอกนะครับมันไม่เป๊ะหรอกนะครับ แต่เราก็พอรู้ให้มันเป็นแนวทางพอรู้ให้เป็นหลักการ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ ทำใหม่ๆนะครับเพราะเราทำไปเราค่อยเดินสายทำไปแล้วค่อยคิดไปทำไปค่อยคิดไปเนี่ย มันก็ มันก็มันก็ได้อยู่อะแต่ถ้าเราวางแผนไว้ก่อนอย่างที่ผมบอกเนี่ย เนี่ย สายเตรียมไว้เลยจากป้องกันลำโพงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยเดินสายรอไว้เลยหกเส้น ปุ๊บเดินสายไว้เลยจะจะจะวนจะวกยังไงก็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 แล้วแต่เราละนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ถือว่า เอ่อไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเป็นแนวทางนะครับพอเป็นความรู้ให้กับผู้ที่สนใจนะครับอยากประกอบ Poweramp นะครับไม่ว่าจะเป็นวัตต์น้อยหรือวัตต์มาก นะครับก็หลักการเดียวกันนะครับส่วนท่านใดที่นะครับต้องการอะไรนะครับอยากให้ผมจัดอะไรไม่ว่าจะเป็นชุดประกอบนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องสำเร็จจะเป็น pre-cross จะเป็น Poweramp นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับผมก็ช่วยนะครับจนประกอบเสร็จแล้วกันนะฮะก็นะครับเรียนฟรีนะครับให้คำแนะนำฟรีขอแค่ซื้อสินค้าผมไปบ้างนะฮะเท่านั้นเองนะครับ <laughs> นะฮะดีกว่าไปเรียนหลักหมื่นนะครับแล้วกลับมาไม่เป็นนะครับโอเคนะครับผมช่างหัสก็ขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทำให้ ทำคลิปใหม่ๆมาให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมช่างหัสต้องขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ